อันนี้คือสระพังทอง เอาไว้ให้คนแบบมาเดินวิ่งออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆตอนเย็นๆก็จะมาวิ่ง ออกกำลังกายกันประมาณนี้นะคะเนี่ยรอบๆสระพังทองเนี่ยตอนเช้าๆวันนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆคนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ย ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าๆเยอะด้วยนะคะเพื่อนๆแต่สู้ตอนเย็นไม่ได้นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยจะเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ตอนเช้าเนี่ยฝนตกคนก็น้อยเนาะก็มีแต่พวกที่มาจะทำกิจกรรมเท่านั้นเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย อนงก็จะถ่ายรอบๆสระพังทองให้ดูนะคะ เนี่ยดูหนองหานไปด้วย แล้วก็ดูสระพังทองไปด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้นะคือสระพังทองเพื่อน เพื่อนๆทั้งหลายเนี่ย นี่คือสระพังทองนะคะ อันนี้คือถนนออกกำลังกายวิ่งรอบสระพังทองได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็วนมาที่หนองหานอีกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คือฝั่งทางนี้คือเป็นหนองหานนะคะเพื่อนๆหนองหานนี่ไม่รู้ไปถึงไหนนะคะอนงก็ยังไม่เคยไปแบบสุดๆสักที แต่ก็เขาบอกว่าไกลมากเกือบถึงอุดรนะคะ เนี่ย อันนี้คือ สมเด็จย่าของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆสาธุ ขอพึ่งบารมีสมเด็จย่านะคะปังๆด้วยค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะสมเด็จย่า นี่คือสมเด็จย่านะคะเพื่อนๆเนี่ย เราจะให้ดูค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือสมเด็จย่าของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆเนี่ยสาธุ ประจำดูอยู่ที่สระพังทองนั่นเองนะคะเพื่อนๆหันหน้าเข้ามาสระพังทองหันหลัง ไปทางหนองหานนะคะ สมเด็จย่านะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนรอบๆสวยงามนะคะเพื่อนๆก็จะมีคนดูแลทำความสะอาดตลอดนะคะเพื่อนๆฝั่งนี้ก็คือสระพังทอง โอเคจ้ะเพื่อนๆทริปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เท่านั้น นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่ชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า